สวัสดีครับ ผมพีทสถาปนิกจากบริษัท ideaican ครับ ถ้าจะให้พูดถึงเรื่องฝ้า ฝ้าเพดานภายนอกหรือฝ้าชายคานะครับ เป็นสิ่งที่เราไม่ควรมองข้ามครับ เพราะมีผลต่อหน้าตาความสวยงามของบ้านครับ และประโยชน์การใช้สอย เช่นการระบายความร้อนใต้หลังคาครับ ซึ่งการเลือกใช้วัสดุฝ้าเพดานภายนอกของแต่ละชนิดนะครับ ต้องคำนึงถึงคุณสมบัติ ความสวยงามตามความต้องการ รูปแบบและการออกแบบครับ วัสดุฝ้าเพดานภายนอกนะครับ ควรเป็นประเภทที่ทนความชื้นได้ครับ ยกตัวอย่างเช่นฝ้าไฟเบอร์ซีเมนต์แล้วก็ฝ้ายิปซัมประเภททนความชื้นครับ ฝ้าประเภทไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับ ฝ้าประเภทไฟเบอร์ซีเมนต์เนี่ยเป็นฝ้าที่เป็นเส้นใยไฟเบอร์ผสมกับคอนกรีตประเภทคอนกรีตพอร์ตแลนด์นะครับ ซึ่งไม่ทำให้เกิดสารพิษครับ ถูกนำมาประยุกต์นะครับ ให้มีในหลากหลายรูปแบบ หลากหลายสไตล์ หลากหลายลวดลายนะครับ ตัววัสดุเขาเองเนี่ยจะไม่มีการโค้งตัวบิดตัวหรืองอตัวครับ นอกจากนั้นยังมีการลดความร้อนจากพื้นที่ใต้หลังคาเข้าสู่ตัวบ้าน ช่วยให้บ้านเย็น ในส่วนของการติดตั้งนะครับ สามารถติดตั้งได้ง่ายครับ สามารถติดตั้งบนโครงเข้าเหล็ก หรือว่าโครงเข้าไม้ทั่วไปได้เลยครับผม ต่อมานะครับเราจะมาพูดถึงประเภทฝ้ายิปซัมนะครับ ฝ้ายิปซัมเนี่ยมีหลากหลายชนิด มีชนิดธรรมดา ชนิดทนความร้อน ชนิดทนความชื้น โดยถ้าเราจะใช้งานในส่วนของงานภายนอกนะครับ เราจะมุ่งเน้นไปที่ฝ้าทนความชื้นครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าเราใช้ฝ้ายิปซัมประเภททนความชื้นนะครับ ฝ้ายิปซัมประเภททนความชื้นเนี่ยการติดตั้งเขาจะมีรอยต่อแผ่น ยังไงเราก็ต้องฉาบรอยต่อแผ่นด้วยผงยิปซัมเข้าไปครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ความชื้นนะครับ ซึมเข้าสู่รอยต่อแผ่น คุณสมบัติของแผ่นยิปซัมนะครับ คือมีน้ำหนักเบา ตกแต่งได้ง่าย ทาสีได้ง่ายครับ การทาสีฝ้า และการทาสีผนังบ้าน จะไม่ใช่รูปแบบเดียวกัน การทาสีของฝ้าเนี่ยเราต้องคำนึงคุณสมบัติของการสะท้อนแสงที่น้อยที่สุดครับ เนื่องจากการทาสีฝ้านะครับ ฝ้าส่วนใหญ่ที่เราทาสีนั้นจะเป็นฝ้าประเภทยิปซัมตามที่แจ้งก่อนหน้านะครับ การติดตั้งของฝ้าประเภทยิปซัมเขาจะมีรอยต่อของเขาเข้ามา หากเราใช้วัสดุสีที่มีความเงา เราก็จะเห็นลักษณะที่เป็นคลื่น แต่ถ้าเราใช้วัสดุสีที่มีความด้านเป็นพิเศษเนี่ยเราจะสามารถเก็บงานตรงส่วนนี้ได้ครับ สรุปนะครับ เราจะเห็นได้ว่าการเลือกใช้งานฝ้าเพดานนะครับ มันก็สามารถแยกได้เป็นหลายชนิด หลายฟังก์ชัน ตามองค์ประกอบในการใช้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสวยงาม ความคงทน อายุการใช้งานของวัสดุ หรือว่าการออกแบบต่างๆ ก็ต้องคำนึงด้วยครับ หากท่านใดนะครับมีคำถามเกี่ยวกับฝ้าเพดานนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยครับผมสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ